โรงเรียนชุมชนวัดเขาดินเหนือ ให้ความสำคัญกับความสะอาดของบริเวณโรงเรียน โดยจัดพื้นที่รอบๆโรงเรียนให้มีความร่มรื่น ปลอดโปร่ง และมีความสะอาด การจัดสนามหญ้า ต้นไม้ สวนหย่อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และในส่วนของอาคารสถานที่นั้นเป็นไปตามเกณฑ์ที่เอื้อต่อสุขภาพ ความปลอดภัยของนักเรียน มีทั้งห้องน้ำ ห้องส้วม ซึ่งเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา อย่างหลากหลาย มีการจัดสวนหย่อมให้ดูสวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ อาคารสถานที่มีสุขลักษณะที่ดี มีปัจจัยที่เอื้อต่อสุขภาพและความปลอดภัยของผู้เรียน มีแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษามากมาย เช่น สวนเกษตร สนามฟุตบอล สวนป่าแห่งการเรียนรู้ เป็นต้น